สวัสดีครับ วันนี้มาตรวจเช็คระบบกล่อง รีโมทแล้วก็รีโมทของ PCX 160 นะครับ อาการคันนี้จอดนานนะครับ แล้วก็พี่ๆช่างส่งมาให้ตรวจเช็คว่า ไม่รู้ตัวไหนเสียหรือเปล่า ก็เลยส่งมาลองดู ผมก็ทำการ test ให้ดูนะครับ รีโมทเป็นสีแดงนะครับรีโมทยังปิดอยู่ ตัวนี้ก็เป็นตัวแทนลูกบิดนะครับ กดลูกบิดปุ๊บเห็นไหมครับไฟ solenoid นี้จะไม่ทำงาน เปิดปิดก็ไม่ทำงานนะครับ แต่รีโมทใช้ได้นะครับเห็นไหมครับกดดังกิ๊กๆอยู่ รีโมทใช้งานได้ปกติครับเป็นการขโมย เป็นไฟ engine แล้วก็ไฟ smart key โชว์นะครับแต่ solenoid ไม่โชว์ ถ้า solenoid ไม่โชว์นี่ก็คือว่า จะบิดลูกบิดไม่ได้นะครับ ผมลองเปิดรีโมทดูนะครับ ครับเป็นสีเขียว ครับ กด switch on เห็นไหมครับไฟ solenoid จะขึ้นแล้วก็แสดงว่าเราบิดลูกบิดได้ ครับผม ตัวนี้ระบบไม่เสียนะครับใช้งานได้ปกติ กดรีโมท ล็อกจะเป็นการขโมยนะครับ ใช้งานปกตินะครับ พี่ๆท่านใดเจอปัญหาแบบนี้ก็ส่งมาเช็คได้นะครับขอบคุณครับ